วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปินะคะ อันนี้คือพริกแดง พริกแดง จากมาบตะโกเอง น้ำตาลทรายนะคะ ที่เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายครบุรีค่ะ กะปิอันนี้เป็นกะปิระยองแท้ กระเทียมตลาดนัดแถวบ้าน มะนาวนะคะ อันนี้เป็นมะนาวลูกใหญ่มาก มะนาวขอจากคนข้างบ้านค่ะ ส่วนครกที่ใช้ตำนะคะ เป็นครกหินอ่างศิลา เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำพริกกะปิกันเลยค่ะ พริกแถวบ้านเราลูกใหญ่มาก ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เด็ดขั้วของพริกแดงออกนะคะ แล้วก็แกะกระเทียม เสร็จแล้วเราก็นำไปล้างทำความสะอาดก่อนที่จะมาโขลกในครกหินค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมโขลกพริกได้เลย ก็นี่ค่ะ เราก็จะหั่นนะคะ หั่นทั้งพริกแล้วก็กระเทียม เพื่อที่จะให้โขลกง่าย เพราะลูกใหญ่ขนาดนั้นโขลกยังไงก็คงไม่แหลกง่ายๆเลยค่ะ อย่างนี้มันจะช่วยให้การโขลกพริกของเราแหลกง่ายขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้นะคะ เราก็โขลกพริกหรือว่าตำพริกจนแหลกแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่กะปิลงไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ใส่กะปิลงไปนะคะ เดี๋ยวโขลกให้เข้ากัน หลังจากที่เราตำพริกจนแหลกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลย เป็นน้ำตาลค่ะ แล้วก็บีบมะนาว ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ผักที่ใช้ในการจิ้มนะคะ ก็จะเป็นผักชี ผักกวางตุ้ง อันนี้ที่สวนปลูกเองนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นใหญ่ๆ แม่ปลูกเองนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ หวานมากเลยค่ะ อร่อยมาก ตอนนี้เราก็มาปลูกผักทานเองกันดีกว่าค่ะ อร่อยประหยัด แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ